แหมยังไงก็กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายนักปั่นสล็อตกันทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะ มา วันนี้มาในเกม แอสกาชาวแอสการ์ดนะโหยเทพทอกระดอดิกเอ้ย เอาวันนี้ทุนร้อยเดียวพามพามพาม พาม มา บาทหนึ่ง สามสิบ หมุนไปก่อนเลย พามพาม อ่ะโอ้โหเกมนี้ไม่เคยเล่นแล้วหรือเคยเล่นแค่ไม่ไม่กี่ครั้ง เคยเล่นประมาณครั้งสองครั้งนะ การจำได้นะเพราะตอนนั้นมัน แตกไม่แตกไม่ได้เลยอ่ะเออ วันนี้ก็ลองเปิดใจเล่นดู ลองเปิดใจเล่น กับชาวแอดการ์ด ไป ว้าวใครวะเนี่ยหล่อจังเลย ใครวะจานพีนี่เองก็หล่อเหลือเกินหล่อไม่ไหว หล่อปังไม่ไหว ยังไง ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะกับช่องจานพีตีมือแตกแต่ตอนนี้ยังไม่แตกเลย วาย ไปหมุนอีกสามสิบเขาเปิดแบบเทอร์โบ โอ้ยวายได้ตัวเคกับตัวสิบ สวย วายมาอีก คุณหกเออ ยังไง ฝนตกนะ สั่นนานอย่างนี้โอ้โหเข้ามาแค่สองตัว เงินรางวัลก้อนโตยี่สิบเอ็ดเท่านะบาทหนึ่งได้มายี่สิบเอ็ดบาท อุ้ยไปเออ เข้ามาแล้วสองตัว แตกน้อยเหลือเกิน อือหือ กำไร กำไรหายไปละอ้าว อย่างน้อยก็ยังได้กำไรต้องใจเย็น หวายสวยโคตรหมาเก้า โอ้ทำไมวายไม่ลงช่องหน้าวะ โอ้โห สองบาทเลย สองบาทเลย นั่นแน่ สองบาทวายสวย สวยครับ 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 โอ้ยสี่สิบบาทเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบเท่านะสอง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 สี่ใช่ปะ ยี่สิบเท่า มาสำหรับใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ช่อง จารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ก็ใครที่ทำตามครบนะจ๊ะก็ฝากแชร์กันด้วยนะอย่าลืมนะใครอยากร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรีห้าสิบดูคลิปอย่ากอคลิป แล้วนำมาตอบคำถามในกลุ่มว่า ในคลิปนี้ จารย์พูดคนรับว่าอะไร ส่วนกลุ่มใครยังไม่มีกลุ่มก็จารย์ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะ เข้ามาได้เลย เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนี่ อืม อืม J Y ชึบโอ้ Y สวย สวย มาครับผม สี่สิบสี่บาทเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเท่า ยี่สิบสองเท่า มา ผมไม่ทันใจว่ะ มันไม่ทันใจว่ะ มันไม่ทันใจ เดี๋ยวขอดูราคา หน่อยว่า อันไหนจะแตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์ มาโอ้เมื่อกี้ลูกกลุ่มโทรมานะ บอกฝากไม่เข้า มาหนึ่งสองสามเลขอย่างสวย มา มาบ่ายแล้ว ยังไม่ไปไหนเลย <coughs> โอ้ย อ๋อ อือหือ อือหือ มันทำทรงเหมือนจะเข้านะแต่ก็ไม่เข้า ไอ้พวกนี้มันชอบทำทรงนะไอ้เกมพวกนี้ ทำทรง ทำทรง อ้าว อีกตัวเดียว ทำทรงอีกแล้ว โอ้โห พวกทำทรงอีกแล้ว อ้าว ช่องสอง ช่องสี่ <coughs> โอ้ย โอ้จะโดนล่อซื้อหรือเปล่า โดนฟรีเกม อื้อหือ โอ้ โอ้โห เนี่ย โอ้โห ฟรีเกมก็เข้าอย่างเงี้ย อ่ะยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดแชร์คลิปลงในกลุ่มกันด้วยนะจ๊ะ ก็ฝากกันไปด้วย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  ส่วนใครที่ ยังไม่มีกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลย ปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โอ้โห แห้งเหือด อ้าว รอซื้ออีกหรือเปล่า โอ้ เมื่อกี้ก็เกลือไปแล้ว อย่าหวัง ถ้าเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง นะ เออ เนี่ย บอกแล้ว ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง อย่าไปคาดหวัง สรุปไม่ได้อะไรเลย อื้อฮือ โอ้ ห่วยมาก นี่เปิดใจเล่น เปิดใจเล่นแล้วเจองี้ โอ้ ไปสวย โอเค สวย นะคูณหก คูณแปดเออ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละที กว่าจะได้แต่ละที เปิดเทอร์โบปะ เปิดใจแล้วเป็นงี้ไม่เปิดดีกว่าขอปิดยาวๆ คนรับคลิปนี้นะ คนรับคลิปนี้คือ แอดการ์ด แอดการ์ด เอา เอา อยู่นี่โบมา สองร้อยสี่สิบหกบาทก็ผมอยู่นะ แค่แค่นี้พอเลยไม่ฝืนอีกแล้ว โอ้โหเปิดใจก็เป็นงี้ อ่ะสำหรับใครชอบใจหรืออยากให้รีวิวเกมหนังค่าย pg ทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะไม่เคยขัดจัดให้ตลอดเหมือนเดิมส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจานพีตีมือแตกนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ